สาย ground มาจากแท่ง ground ก็จะมาเข้า busbar ground ตู้ที่หนึ่ง jump จาก busbar ground ตู้ที่หนึ่งก็จะมาเข้า busbar ground ตู้ที่สองนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อสายไฟตู้ CONSUMER แบบ ปลั๊กออน สอง ตู้ แยกการทำงานโดยใช้โมเคสเซอร์กิตเบรกเกอร์เป็นเมนประธานนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ โมเคสเซอร์กิตเบรกเกอร์ตู้ CONSUMER ตู้ที่หนึ่งและตู้ CONSUMER ตู้ที่สองนะครับ อุปกรณ์ภายในตู้ CONSUMER เมนเซอร์กิตเบรกเกอร์ เบรกเกอร์ลูกย่อย busbar neutral และ busbar ground นะครับ เมนเซอร์กิตเบรกเกอร์ เบรกเกอร์ลูกย่อย busbar neutral และ busbar ground นะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ สาย ground มาจากแท่ง ground ก็จะมาเข้าตู้ CONSUMER ตู้ที่หนึ่งนะครับ ขนาดแท่ง ground ใช้ขนาด ห้าทับแปด ความยาว สองจุดสี่ เมตรนะครับ สาย ground สายสีเขียว มาจากแท่ง ground ก็จะมาเข้า busbar ground ของตู้ CONSUMER ตู้ที่หนึ่งนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็น busbar ground สาย ground มาจากแท่ง ground ก็จะมาเข้า busbar ground นะครับ jump จาก busbar ground ตู้ที่หนึ่งไปเข้า busbar ground ตู้ที่สองนะครับ สาย ground มาจากแท่ง ground ก็จะมาเข้า busbar ground ตู้ที่หนึ่ง jump จาก busbar ground ตู้ที่หนึ่งก็จะมาเข้า busbar ground ตู้ที่สองนะครับ สาย neutral มาจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้า busbar ground สาย neutral นะครับมาจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้า busbar ground ตู้ที่หนึ่งออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าโมเคสเซอร์กิตเบรกเกอร์นะครับ สาย neutral ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้า busbar ground ออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าโมเคสเซอร์กิตเบรกเกอร์นะครับ สายลายออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้าโมเคสเซอร์กิตเบรกเกอร์นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นสายไลน์ด้านฝาก็จะเป็นสาย neutral นะครับ สายไลน์ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้าด้านบนของโมเคสเซอร์กิตเบรกเกอร์ สาย neutral ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้า busbar ground ออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าด้านบนของโมเคสเซอร์กิตเบรกเกอร์นะครับ สายไลน์และสาย neutral เราจะต่อใช้งาน สอง จุดนี้นะครับ จะไปหาตู้ที่ หนึ่ง และตู้ที่ สอง สาย neutral ออกจากล่างโมเคสเซอร์กิตเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าเมนเซอร์กิตเบรกเกอร์ของตู้ที่ หนึ่ง นะครับ ด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นสาย neutral จุดนี้นะครับจะเป็นสาย neutral ของโมเคสเซอร์กิตเบรกเกอร์ สายไลน์ออกจากโมเคสเซอร์กิตเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าเมนเซอร์กิตเบรกเกอร์ตู้ที่ หนึ่ง นะครับ ด้านซ้ายของโมเคสเซอร์กิตเบรกเกอร์ก็จะเป็นสายไลน์ด้านฝาก็จะเป็นสาย neutral นะครับ สาย neutral ออกจากโมเคสเซอร์กิตเบรกเกอร์ก็จะไปเข้าเมนเซอร์กิตเบรกเกอร์ของตู้ที่ สอง นะครับ ด้านซ้ายของเบรกเกอร์นะครับก็จะเป็นสาย neutral ด้านฝาของเบรกเกอร์นะครับก็จะเป็นสายไลน์จุดนี้นะครับออกจากโมเคสเซอร์กิตเบรกเกอร์สายไลน์ออกจากโมเคสเซอร์กิตเบรกเกอร์ก็จะไปเข้าเมนเซอร์กิตเบรกเกอร์ของตู้ที่ สอง นะครับ จุดนี้นะครับออกจากโมเคสเซอร์กิตเบรกเกอร์ด้านซ้ายก็จะเป็นสายไลน์ด้านฝาก็จะเป็นสาย neutral นะครับ สาย ground มาจากแท่ง ground ก็จะมาเข้า busbar ground ของตู้ที่ หนึ่ง นะครับ จ้ำจาก busbar ground ของตู้ที่ หนึ่ง ก็จะมาเข้า busbar ground ของตู้ที่ สอง นะครับ สาย neutral ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้า busbar ground ของตู้ที่ หนึ่ง ออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าโมเคสเซอร์กิตเบรกเกอร์นะครับ สายไลน์ออกจากมิเตอร์การไฟฟ้า ก็จะมาเข้าโมเคสเซอร์กิตเบรกเกอร์ออกจากโมเคสเซอร์กิตเบรกเกอร์สาย neutral นะครับ ก็จะมาเข้าเบรกเกอร์ main ของตู้ที่หนึ่ง สายไลน์ออกจากโมเคสเซอร์กิตเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าเบรกเกอร์ main ของตู้ที่หนึ่งนะครับ สาย neutral ออกจากโมเคสเซอร์กิตเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าเบรกเกอร์ main ของตู้ที่สองนะครับ สายไลน์ออกจากโมเคสเซอร์กิตเบรกเกอร์ ก็จะมาเข้าเบรกเกอร์ main ของตู้ที่สองนะครับ ต่อไปเรามาดูจุดต่อใช้งานของตู้ Consumer Unit แต่ละตู้กันนะครับ สายไลน์ออกด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย สาย neutral ออกจาก busbar neutral และสาย ground ออกจาก busbar ground จุดนี้นะครับเหมือนกัน สายไลน์ออกด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย สาย neutral ออกจาก busbar neutral และสาย ground ออกจาก busbar ground นะครับ ถ้าเราต่อใช้งานระบบแสงสว่าง สายไลน์ออกจากเบรกเกอร์ย่อย สาย neutral ออกจาก busbar neutral ถ้าเราต่อใช้งานระบบเต้ารับ สายไลน์ออกจากล่างเบรกเกอร์ย่อย สาย neutral ออกจาก busbar neutral และสาย ground ออกจาก busbar ground นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจตู้ Consumer Unit สำหรับท่านใดที่สนใจตู้ Consumer Unit สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลได้ใต้ลิงก์วิดีโอคลิปนี้ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ